ไปดูผมก็เครื่องเดียว
เปิดให้ดูหน่อยเผื่อเขาดูกันอยู่ก็ได้ดูซะมั่งสิ่งที่เขาทำอ่ะ สิ่งที่ดีๆอ่ะมีให้ดูอ่ะ ดูซะมั่งนะ
ใช่
แป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะ
ดูซิมั่งนะ เออ
อ๋อดนตรีระฆังเหรอ
อืมใช่
อ๋อดนตรีระฆัง
ไม่เห็น ว่า เป็นเช่นไร ไม่เห็น เรา
ขอซาวประกอบนะครับ
รู้สึก รู้ไหมว่าความคิดถึงมันหน้าตาเป็นเช่นไร ฉันไม่รู้หรอก แต่ฉันเคยรู้สึก ไม่ต่างกัน กับใจ ฉันหรอก สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส ต่างรับรู้มันด้วยใจ บางสิ่งเราอาจไม่เห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน ทุกครั้งที่เหงาแค่มีเธอก็ทำให้ชื่นใจ และฉันมั่นใจ ว่าเธอ
ฝากอีพี่อินเทอร์เวิร์ดไอ้รูปคลิปน้องไอ้ก่อนที่เราจะเปิดเราต้องเราดูให้ดีด้วยนะครับว่ามันเป็นผลกับภาพลักษณ์น้องด้วยนะครับ ฝากด้วย ฝากทุกคนด้วยนะครับ ว่านี่ก่อนจะเอาไปโพสต์คลิปหรืออะไรเนี่ยดูภาพน้องให้ดีแบบดีๆอ่ะเพราะจะสร้างภาพลักษณ์ให้น้องในทางที่ดีนะครับ
แต่เราเรียนรู้กันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน
อันนี้พี่โจฝากมานะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับดูการที่จะลงโพสต์ลงคลิปอะไรดูด้วย นะครับ
กับใจ ฉันเลย สิ่งนั้น
เพิ่งฝากเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับฝากด้วยฝากทุกคนด้วยครับในห้องช่วยกัน สร้างภาพลักษณ์ดีๆให้น้องนะครับที่น่ารักน่ารักกันลงได้ครับ
ไม่อาจมอง มันด้วยตา
แต่บางทีเรื่องการหรือเต้นหรืออะไรเนี่ยก็ขอร้องอย่าเอาไปลงเลยนะครับ บางทีมันมีภาพที่แบบเต้นสนุกสนานเนี่ยอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย ดีครับสร้างสรรค์ได้
เดี๋ยวผมขอลงก่อนนะผมจะเก็บของกลับบ้านแล้ว
มันจะมีตอนที่ในร้านอาหารนะครับ
เอาเกียร์สาวประกอบหายไปแล้ว น่ารักนะ น้องเรามันน่ารักจริงๆเดี๋ยวคุณอิจฉาเว้ย มอบเพลงนี้ให้กับ ป้าคุกกี้นะครับ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลา
สร้างความแตกแยกครับพวกพี่ๆอย่าไปให้ค่า
ที่ เรา
เนี่ยสร้างความแตกแยก
และตอนนี้เรา
ผมไม่สนพูดไปดูที่การกระทำอะครับ <coughs> พูดไปเถอะพูดไปให้เหนื่อย
เคย จะลืม
เราจะคิดถึงนายนะเป็ด โชคดี พี่อาจารย์ขอบคุณมากครับส่งใจส้มให้เป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะครับ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำ
อ้าวรูปหาย
คัญมีค่าแค่ไหน
โอ้จะแบบทำมิวสิกให้
ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร
อ่า
ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน
ไม่เคย ไม่เคย
ไม่เคย เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม
เฮ้ยเพลงนี้มันยังไงเนี่ยมันเข้าไหมเนี่ย
เข้าดิ ต้องเข้าอยู่แล้ว
ไม่ลืมใคร
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม ปลาคุกกี้
ไปดูนะครับไอ้ MVP เขาไม่ได้เอามือโอบหลังน้องนะครับเขาเอามือวาง
ใช่
ที่เท้าไว้เขาแค่ย่อตัว
ให้เกียรติน้องอย่างยิ่งดูแล้ว ให้เกียรติน้องมากๆในการโค้งตัวโก่งตัวออกห่างน้องการวาง
อย่ามาทำสันดานพูดเองเออเองเดี๋ยวเขาเสียหายขึ้นมามึงจะรับผิดชอบไม่ไหวนะจะบอกให้
ไม่ต้องมาวิจารณ์ไม่ต้องมาวิจารณ์
อย่ามาทำความเสื่อม
ไม่ต้องมาสร้างความแตกแยกไม่ต้องมา อะไรทั้งหลายทั้งแหล่
ของที่วิปริตน่ะคิดอยู่คนเดียวก็ไปพูดคนเดียวนั่นอย่านำเสนอ
พี่ชนไทยสวัสดีครับพี่
อย่าให้ผมรู้ว่าใครพูดอีกนะผมจะไปซัดแม่งเลย
ก็ตอนนี้มันพูดอยู่ไงตอนนี้พูดอีกแล้วพูดเหมือน
พูดอยู่นี่ไง
ผมก็จะพูดว่ามึงเป็นเหี้ยอะไรกันมึงไม่เห็นลักษณะท่าทางเหรอนะมึงดูไม่ออกเลยควาย
เมื่อเช้าเนี่ยพูดเหมือนเมื่อคืนเนี้ย
ความคิดมันตรรกะความคิดมันก็ป่วยแล้ว
นี่ไง มึงก็ต้องเจออย่างพวกกูนี่แหละอีเหี้ย
มึงอะ
เดี๋ยวน้องลงก่อนมันด่าแล้วมีรูปน้องพี่โยปิดก่อนก็ได้
นี่ตรงนี้ไม่ได้แล้วหมดอารมณ์แล้ว มึงเป็นอะไรนักหนา
ตอนแรกนึกว่า
แม่งทำ
จะหยุดนะเมื่อคืนเนี้ย
มึงก็กันทีเลยเหี้ย
นึกว่าจะหยุดแล้วนะ
มึงอย่ามาทำตัวหวังดีหาอะไรเหวอะไรทั้งหนาเลย
มีบ้านมึงดิหวังดีแบบเนี้ย มึงก็สร้างแต่ความแตกแยกความชิบหาย โตเป็นควายแล้ว
สิ่งที่ดีๆไม่พูดไม่อะไร มึงไปดูอะไรอะไรอย่างนั้นล่ะเขายังไม่คิดไม่พูดอะไรกันเลย
มึงจะย้ายกล้อง เรื่องทำไป
แม่ไปจ้องจับผิดไปพูดคนนู้นคนนี้มันดีไง สมองมึงเป็นอะไรสมองมึงป่วยกันหรือไงวะ
เหี้ย
อะ
วันแม่งคิดจะทำลายกันอย่างเดียวไอ้เหี้ยไม่คิดแม่งอะไรเลย ใครไปทำให้มึงเจ็บใจ
เขาไม่เคย ฮะ
ไงฮะทำตัวเองทั้ง
เขาไม่เคยพูดเขาไม่เคยพูดถึงพวกมึงไม่เคยไปอะไรพวกมึงให้ค่าพวกมึงเลยอ่ะ
เขาโอบอ้อมอารีกับพวกมึงเท่าไหร่แม่งพวกมึงก็แม่ง เย้ยหยันหยิ่งทะนงนึกว่าตัวเองเป็นฮีโร่ไงฮะ FC น้องทั้งนั้นน่ะมึงที่มึงมีกันน่ะมึงคิดบ้างไอ้เหี้ยมึงมาทำไอ้เหี้ยแบบนี้ มึงเกิดเป็นคนเปล่าไอ้ท่าน มึงโตมาแม่งคนรู้จักมึงก็เพราะน้องทั้งนั้น เดจีทั้งนั้น ไม่ทำร้ายกันแบบนี้เนี่ยมึงคิดใหม่ไป
แม่งจิตใจแม่งอะจิตใจแม่งมืดบอดอะมึงไปดูอะไรสิ่งที่ดีอะเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นก็ได้
มึงสร้างสรรค์แม่งสิ่งดีงามมึงทำไม่ดี มึงก็ทำไม่ดีมึงทำอะไรดีๆให้น้อง
สิ่งที่ดีไม่คิดไม่พูดไอ้สิ่งที่พูดที่ดีๆมีเยอะแยะ
มึงสิ กูจะไปว่ามึง
สิ่งให้ทำเยอะแยะไม่ทำ
นี่อะไรมานั่งขุดคุยสร้างความแตกแยกเอาสิ่งล้อแหลมาพาดพิงปัญญาอ่อน การกระทำแบบนี้มันเรียกตุ๊ดเลยกูจะบอกให้ ยิงทะลงองอาจแม่งมึงก็ไปที่มึงก็เชิดไปสิ มึงมาทำนิสัยแบบนี้มาลอบกัดเขาอย่างนี้มาติติงกับแบบนี้ มึงเอาความจริงขึ้นมาสิ มึงทำให้มันถูกต้องดิมึงรักน้องจริงมึงก็ไปทำความดีให้น้องดิ ไม่ใช่มึงมาทำความเหี้ยอย่างนี้ โอ้เกิดเป็นคนคิดไม่ได้ไงวะ เสียอารมณ์ที่ได้รู้จัก จบครับผมม้วนเดียวพอ พูดมากครับ
วันนี้ซ้ายขวาแล้วนะ
ยุ้ย
ฝากให้คิด
ยุ้ยเกิดอะไรขึ้น
เตือนจาก
ไม่เกิดอะไรขึ้นกับยัดซบอ่ะ
จ๋าพี่ ยังไม่รู้เลยเนี่ยพี่ยุ้ยขับรถอยู่
ทำไมพี่มีอะไรอีกพี่ ทำไมพี่เกิดอะไรขึ้น
เขาว่าเขาเข้าไปอยู่ในกลุ่มแก๊งนี้ด้วยอะ
อ๋อเหรอ
อัดออกมาด้วย อัด
ใครอยากจะโกหกที่
วิดีโอออกมาด้วย
อะไรไม่ดีกันนะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องแจ้ง
โดนเขาไม่ฟังแล้วเขาไปโดนเสี้ยมหรือเปล่าพี่เราก็ไม่รู้ไง
ไม่ถ้าอย่างนั้นก็ ต้องแจ้งให้แอดมินรู้แล้วก็แจ้งให้น้องรู้แล้วก็ เดี๋ยวมาลอบกัดเลยก็ไม่ได้
ไม่รู้ว่าใครจะทำไงก็ช่างอ่ะผมไม่ค่อยสนใจแต่อย่าเสือกมาทำน้องอ่ะอย่าเสือกมา
รอ
เสือกมาสร้างความแตกแยกนะ
มีสามโมงไหม
มึงจะพูดยังไงไม่สนพูดทุกวันทุกวันอะไรเนี่ยผมไม่เคยสนเลยนะไม่เคยสนใจอย่ามาสร้างความแตกแยกอย่าเสือกมาสร้างความแตกแยก
คุณเป็นล้าน นี่เลย โอ้ความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่มีเลยแม่งเดี๋ยวหมดเออมึง วิจารณ์คนอื่น
วันที่14ครับ ทำไมมันต้องหนี14เพื่อ โอ้ วันในความเงียน
เป็นคนสำคัญดีๆไม่ชอบชอบเป็นกากเดนบ้ามั้ง คิดง่ายๆคิดไม่ออก ผมควรแล้วที่อยู่นะ วันพันกว่าเรื่อง เกิดประโยชน์อะไร เกิดประโยชน์อะไรกับพวก เราเลยไม่เกิดอะไรประโยชน์อะไรกับเดจีกับน้องเลยมันมีเลย มีแต่ปัญหาเข้ามาทุกวันทุกวันมันใช่หรือวะ นะ ไม่ใส่กางเกงในรู้แล้วรู้รอดไปเลย
คิดถึงเวลาที่มึงโดนด่านะโดนด่าแบบไม่มีที่ จะด่าแล้วอะโดนด่าแบบไม่มีที่ยืนอะแล้วอยู่ๆมึง ก็จะไปจูบปากเขาอะ มึงคิดลองคิดถึงตัวเองดิ เอาตัวเองเป็นที่ตั้งอะว่าสมมติมึงโดนด่าเนี่ยโดนด่าแบบ หนักๆเลยอะ โดนทั้งโซเชียลทั้งคำพูดทั้งอะไรทั้งหลายทั้งแหล่โดนดันไปยันครอบครัวเนี่ย แล้วอยู่ๆวันหนึ่งคืนดีเนี่ยมึงนอนโอ้ให้อภัยเขาดีกว่า ไม่อยากและให้อภัยเขาเถอะอย่างนั้นเหรอมึงทำได้มะมึงทำได้เหรอ สมองมึงเอาอะไรคิดกันวะ น้องก็พูดแล้วนะว่าไม่ปองดองนะน้องก็พูดแล้วนะเฮียไม่มีสมองกันหรือไงวะ มึงจะทำไงก็ได้นะมึงอย่าเสือกมายุ่งกับอย่าน้องอย่าเสือกมาสร้างความแตกแยกนะกูบอกไว้ก่อน
น้องน้องเขาเป็นเมนนะเขาไม่จำเป็นต้องมานั่งเอาใจทุกคนนะ เออ ตาย คุณก็ไม่ใช่ของจริงนี่หว่าถ้าเป็นอย่างนั้นนะ
มันจะของจริงได้ไง
เออ
บอกแม่งหวังอะไรนะ
ตกลงจะเอายังไงจะเป็นสาย โลกสวยอย่างเดียวไม่สนใจใคร หรือจะยังไงหรือจะเอายังไง
มึงก็ไปPK ไปเปย์เฮียก็ไปทำไปที่มึงอยากทำ
เออ
เฮียมันวุ่นวายเลยวะ
เขาจะไม่มีใครไปยุ่งพวกมึงเลย
เอาง่ายๆสิ่งที่มึงจะทำอยู่ทุกวันนะสิ่งที่มึงกำลังจะทำอยู่นะ
นั่นคือเจตนารมณ์ขอึง
ถ งมึงจะทำสำเร็จนะยายน้องเขาก็ไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วล่ะ
ให้มันด่ามา
เขารู้หมดแล้วมึงทำอะไรก็ทำไปเถอะ หรือว่าอุดมการณ์มึงเปลี่ยนไปแล้ว กูไม่สนใจอยู่แล้ว
เนี่ยมันโดนเต็มๆแหละปล่อยมันที่ปล่อยมัน ยังไม่รู้เรื่องอะไรพวกนั้นเนี่ย
ถ้าจะเสือกเข้ามาพิมพ์
ไอ้การแจ้ง
เหี้ยอย่างเงี้ยไม่ต้องเข้ามาพิมพ์นะ
ไอ้ผู้ส้นตีนอะไรเนี่ยไอ้ชื่อเนี่ย
มาพิมพ์เรื่องพ่อแม่ก็เดี๋ยวกูไปถึงหน้าบ้านมึงนะ
ชีวิตมึงยังไม่มีปัญญา
มาเล่นพ่อแม่กูเนี่ยเดี๋ยวถ้ามึง
โชว์ความจริงเลยมึงอย่ามาเตือนใช้ไอ้ควาย
เขาคุยเนี่ยเขาคุยเป็นหลักการเขาคุยแบบมีเหตุมีผลเนี่ยเดี๋ยวส้นตีนมาพิมพ์ส้นตีนอย่างเงี้ยเดี๋ยวแล้วมึงเดี๋ยวกูไปถึงหน้าบ้านมึงนะ
ให้แค่เตือน ได้ ตีนจะไปแตะหน้าไอ้เหี้ย แน่จริงเปิดมาดิมามึงจะดูว่ากูไปได้ไหมเหี้ย ตัวจริงมึงยังไม่กล้าเปิดเผยเลยเหี้ยมาเม้นต้นตีน
ความคิดแม่งก็เลวแล้วเนี่ยเขาคุยกันอยู่เสือกมาพิมพ์พ่อแม่เนี่ยเดี๋ยวถ้ามึงเดี๋ยว เฮียเดี๋ยวก็เจาะยูสไปหาที่บ้านซะนี่ไอ้เฮีย
เคเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง ขอไป
อ่า
นี่ก่อน
รู้เรื่อง อารมณ์เสียเลยกำลังอารมณ์ดีๆ น่าเป็นโรค
เนี่ยสังคมเนี่ยมีคนอย่างพวกมึงนี่แหละ มันถึงไม่เจริญอ่ะ เฮียแม่งเขาจะไปถึงไหนแล้วเขาไปถึงลอนเขาไปถึงไหนนู่น
เอาละครับ ตอนนี้ มีศิษย์เอกจากนอกสำนักนะครับผม มามืดมาแล้วครับผม สงสัยจะเป็น ร่างทองประทับ ได้ตั้ง19เหรียญสุดยอดสุดยอด อ้าวคุณ